ດຽວເຮົາຊິມາຖ່າຍສີໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງຊະກ່ອນວ່າລາຍນີ້ນະ ມັນທຳໄດ້ຫຼາຍສີເນາະ ສະຫຼັບໄດ້ຫຼາຍສີ. ບ່າວໄຊຖັກຂຶ້ນມາເພື່ອເລືອກສີເບິ່ງ ແຕ່ເຮົາກໍຊິຖັກເປັນລາຍນີ້ແຫຼະ. ດຽວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກ່ອນ. ດຽວບ່າວໄຊຊິມາແກະອອກໃຫ້ເບິ່ງແຕ່ລະສີເນາະ. ອັນນີ້ນະ ຫ້າສີ ຫ້າສີ ມີຂາວ ນ້ຳເງິນ ດຳ ແດງ ຂຽວ ສະຫຼັບໄດ້ຫຼາຍສີ. ສ່ວນຕົວນີ້ກະເປັນສີລ້ວນເນາະ ເປັນສີລ້ວນ. ດຽວໃຫ້ເບິ່ງໃກ້ໆເລີຍ. ຕົວນີ້ກະຊິມີເທົາ ມີແດງ ແລ້ວກະຂາວສັບແດງ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງສາກ່ອນ ກ່ອນທີ່ວ່າເຮົາຊິໄປເບິ່ງວິທີການຖັກເນາະ. ບ່າວໄຊຊິຄາຍອອກມາໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ. ອັນນີ້ເຮົາສະຫຼັບໄປແຄ່ສາມສີ. ສີນີ້ກະຊິເປັນສົ້ມນ້ຳຕານ, ອັນນີ້ຂາວກັບນ້ຳຕານເນາະ. ມັນຊິເປັນສີລາຍຂອງມັນຢູ່ ສະຫຼັບກັນມາ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເປັນສີລ້ວນ ກະຊິເປັນແບບນີ້ເນາະ. ທຸກອັນເປັນລາຍດຽວກັນເບິດ ເປັນລາຍດຽວກັນເບິດເລີຍ. ທີນີ້ເຮົາຊິມາໃສ່ຕົວນີ້ ເພາະວ່າຕົວນີ້ມັນເກົ່າ ຂາດ. ຕົວນີ້ເຮົາຊິຖິ້ມເນາະ ເພາະມັນເປັນສາຍເຂັມຂັດເກົ່າ. ເຮົາຊິເອົາແຄ່ຫົວມັນມາ. ດຽວໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງວິທີການເຮັດເລີຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິມາເລີ່ມຕົ້ນການຖັກແລກໆເລີຍເນາະ. ໃສ່ດ້າຍທັງເບິດຫ້າເສັ້ນ. ຝັ່ງນີ້ກະສອງ ສີ່ ຫ້າ ຝັ່ງນີ້ກະສອງ ສີ່ ຫ້າ ເທົ່າກັບວ່າດ້າຍຫ້າເສັ້ນເນາະ, ພຽງແຕ່ວ່າເຮົາເອົາມາທົບໃສ່ກັນ. ມາ ເລີ່ມກັນເລີຍ. ເລີ່ມຕົ້ນຂຶ້ນຫົວກັນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນລາຍໂຕ W ເຮົາຊິຖັກແບບສະຫຼັບສີກັນເລີຍ. ດຽວໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຕາມບ່າວໄຊໄປເລີຍເນາະ. ຖັກ เฮาสิใส่แค่สองสี ขาวดำ และอีกสีหนึ่งส้มผสมกับสีน้ำตาลเนาะ เส้นนี้กดสองเส้นลงข้างล่าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กดสองเส้นลงข้างล่างแล้วก็มาขัดกันไว้อยู่นี่เนาะ ถ้าน้ำหนักมือบ่เสมอกัน ขอบมันสิบ่เรียบ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าถักใหม่ๆ ก็มือเฮาสิบ่รู้จักน้ำหนักเนาะ ขอบมันก็สิบ่ค่อยเสมอกัน เนี่ย อันนี้คือขอบมัน เบิ่งตามบ่าวชัยไปเลยเนาะทุกคน ว่าถักแบบใดแบบใด เส้นนี้เป็นเส้นขอบมัน อันนี้สองเส้นเนาะ เฮากดสองเส้นตัวนี้ลงข้างล่าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กดสองเส้นตัวนี้ลงข้างล่าง แล้วมาไขว้กัน มาเรื่อยๆ เนาะ แดดก็ส่องเข้ามาในห้อง แสงแมบๆๆๆ อยู่ ก็คือฝั่งละห้า ฝั่งละห้าเส้น สอง สี่ ห้า เนาะ อันนี้ก็ฝั่งละห้าเหมือนกัน แต่ทุกคนอย่าลืมว่าอันนี้คือเส้นแรก เราต้องกดสอง แล้วก็ยกขึ้นมาสองแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สองเส้นเอามาไขว้กันไว้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะถักแบบสลับสี เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเนาะ ให้ทุกคนได้ดูว่าขอบมันจะเสมอกันไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้เฮาก็ถักมาได้ยาวแล้ว ถักมา มันต้องใส่ห้อยเด้อ ถ้าบ่ใส่ห้อยแล้วมันสิถักยากเนาะ อันนี้หัวเนาะ ก็ลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งลายมันใกล้ๆ โอเคเนาะ ทีนี้เฮาก็ถักต่อไป พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวชัยนำแหน่ มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยมาถ่ายคลิปถักสายเข็มขัดให้พี่น้องได้เบิ่ง พอเฮาถักเสร็จเนาะ ถักเสร็จ ตัวนี้เฮาสิตัดออก ตัดเพื่อใส่หัวเข็มขัดเนาะ ทีนี้เฮาก็ถักมาใกล้สิสุดสายแล้ว คลิปต่อไปเดี๋ยวบ่าวชัยสิมาถักลายที่ว่าในแขนบ่าวชัยให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้เป็นลายตะขาบคู่เนาะ หรือว่าลายขี้เข็บ โอเค เฮาสิถักยาวส่ำใดก็ถ้ามือเฮาน้ำหนักมันได้ ก็คือขอบมันจะเสมอกันมาเลย โอเคเนาะ ทีนี้เฮาสิพอส่ำนี้ซะก่อน ทีนี้เฮาก็มาล็อกไว้ ผูกไว้เพื่อบ่ให้มันคายคืน เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าความยาวมันเท่าไหร่ ถักมายาวๆ ถัก ยาวมากเลย โอเค ทีนี้เฮาสิมาตัดเนาะ มันกุ้มๆ ไว้ เนาะทุกคน หลังจากที่ว่าเฮาตัดแล้ว ทีนี้เฮาสิมาใส่หัวเข็มขัด ใส่หัวเข็มขัด อันนี้มันจะมีล็อกของมันเนาะ ทีนี้เฮาสิแหย่เข้าไปเลย แหย่เข้ามา แหย่เข้ามาให้สุด แล้วก็งับตัวนี้ลงไปเนาะ แค่นี้ก็ดึงไม่ออกแล้ว ดึงไม่ออก ทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้ก็ถักเอง ตัวนี้ หัวนี้เราไม่ตัดนะ เก็บไว้ทำหัวมันเลย แหย่เข้ามา ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกของเข็มขัด ก็แหย่เข้ามาเลย แหย่ ผู้ใดเอวใหญ่ก็ขยับออกได้เนาะ กะคลิปนี้ก็เดี๋ยวบ่าวชัยสิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวชัยสิมาทำคลิปให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันคือเก่าเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวชัยไว้นำแหน่